หนึ่ง เด็กผู้มีแก้มที่น่าหยิก เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ณ ประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ เด็กผู้หญิงที่มีแก้มน่าหยิก ได้เกิดขึ้นมาเธอมีชื่อว่าฝ้ายณัฐยาบุตรธุระ ฝ้ายสะสมความสามารถทางดนตรีมาตั้งแต่เด็กเธอเคยเรียนอูคูเลเล่ก่อนพัฒนามาเล่นกีตาร์และเบสตามลำดับแต่หนึ่งทักษะที่โดดเด่นออกมาคือเรื่องการเต้น ทักษะที่โดดเด่นทำให้ฝ้ายในวัยเด็กได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการด้านการเต้นมากมาย ความสามารถของเธอนั้นไปไกลถึงระดับโลกการันตีด้วยผลงานอย่าง Hip Hop International Thailand ที่ทีมของเธอคว้าลำดับที่สามมาครอง ใครจะไปรู้ว่าทักษะที่สะสมมาทั้งหมดจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล สอง ไม่รู้ตัว ฝ้ายในวัยมัธยมเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่มีทักษะครบรอบด้าน จะเรียกว่าเป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สมกับชื่อ ณัฐยาที่แปลว่าการเพ่งพินิจของนักปราชญ์ เธอมีความฝันที่อยากศึกษาต่อด้านจิตแพทย์เพราะหวังว่าเธอจะช่วยเยียวยาจิตใจใครสักคน อยากให้ใครก็ตามที่มารักษากับเธอได้มีรอยยิ้ม แต่บางครั้งการเดินทางครั้งสำคัญก็มาโดยไม่ทันตั้งตัว เมื่อคุณแม่ของฝ้ายได้ส่งใบสมัครเข้าร่วมการแข่งขัน สี่ อี วี อี Girl Group Star โดยที่เธอไม่รู้ตัว แต่นั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ แม้แต่ตัวฝ้ายเองยังพูดเสมอว่าขอบคุณแม่ที่ส่งใบสมัครในวันนั้น สาม โฟร์ อีฟ Girl Group Star ความแสนดีในรายการ Survivor ฝ้ายได้รับคัดเลือกให้เข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ โฟร์ อีฟ Girl Group Star ทักษะการเต้นที่เธอสะสมมาได้ช่วยเธอเอาไว้จากการถูกคัดออก เมื่อรอดมาได้ฝ้ายก็ได้พัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านการแรปและการเต้นที่โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ แต่จุดที่เราชื่นชอบจริงๆ เมื่อได้ย้อนดูการแข่งขันอย่างละเอียดคือความไม่ย่อท้อและความแสนดีของฝ้ายยอยักษ์ลองนึกภาพเด็กคนหนึ่งที่เกือบตกรอบในรายการที่มีรูปแบบ Survivor หากพูดตามตรงทักษะการร้องในตอนนั้นก็อาจยังสู้คนอื่นๆไม่ได้ ความไม่ย่อท้อของฝ้ายนั้นน่าชื่นชมเพราะมันมาคู่กับความแสนดี แม้การแข่งขันจะดุเดือดสักแค่ไหน เราจะเห็นเด็กที่คอย support คนอื่นอยู่เสมอ จนสแตมอภิวัตหนึ่งในกรรมการได้พูดไว้ว่าขนาดผมเป็นคนดูผมรู้สึกว่ามีฝ้ายแล้วหายห่วง รู้สึกว่าน้องเขาเต็มที่ในทุกๆย่างก้าวแล้วก็เขาไม่มีความรู้สึกว่าต้องดีเด่นกว่าใคร เขาคือสายซับของทีม ทั้งหมดส่งฝ้ายได้เป็น เอ็ม วี พี ในการแข่งขันและท้ายที่สุดก็ชนะเป็นหนึ่งในสมาชิกของ สี่ อี วี อี สี่ ไฟ สี่ อี วี อี หลังจากเดบิวต์ผลงานแรกๆที่ปล่อยออกมาอย่างโอโอลาล่า Booty Bomb ฝ้ายมักถูกวางในตำแหน่งแรปที่มาพร้อมลุคเท่ๆเต้นสุดแรงไม่สนลูกใคร แน่นอนว่าเธอไม่ทำให้เราผิดหวัง เพราะมันเป็นสิ่งที่ฝ้ายโดดเด่นตั้งแต่ในรายการ แต่ที่ทางเราชื่นชอบกันมากที่สุดคือฝ้ายในเพลง ภาพหลอน เพราะมันทำให้เรามองฝ้ายไปอีกแบบ part ร้องกับโทนเสียงแบบนี้มันมีเสน่ห์จนดึงเราเข้าไปกับเพลง ทุกอย่างที่เธอทำ มันกลับกลายเป็นภาพจำหรือจะคล้ายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอน่าจะเป็นอีกท่อนที่เรากรอฟังซ้ำบ่อยที่สุด หลังจากนั้นผลงานต่างๆของ สี่ อี วี อี ก็ทำให้เราเห็นพัฒนาที่ก้าวกระโดดทุกครั้งจากทั้งตัวฝ้ายและสมาชิกคนอื่นๆ กระแสของวงพุ่งถึงขีดสุดจนมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชื่อ สี่ อี วี อี The หนึ่ง Stone Concert F R I E N D S และ F A M I L Y ห้า Slow Dancing in the Dark ไหนๆก็พูดถึงคอนเสิร์ตแล้วแวะพูดถึงฝ้ายในคอนเสิร์ตนี้สักหน่อย ส่วนใครที่อยากอ่านรีวิวภาพ รวมสามารถอ่านได้ที่ รีวิวคอนเสิร์ต สี่ อี วี อี The หนึ่ง Stone Concert Friend and Family หากใครไม่เคยดูในคอนเสิร์ตจะมี part การแสดงโซโล่แต่ละคนในส่วนของฝ้ายได้หยิบเพลง Slow Dancing in the Dark ของโจจิมาแสดงส่วนตัวนี้คือโชว์เดี่ยวที่ผู้เขียนชื่นชอบมากๆ ออกตัวก่อนเลยว่าเพราะชื่นชอบเพลงของโจจิอยู่แล้วด้วย เวทีเหมือนผ้าใบที่กำลังถูกฝ้ายวาดภาพอันสวยงามลงไปอย่างช้าๆการตีความ การสื่อความหมายผ่านการเต้นนั้นดึงดูดให้เรามองตามทุกการเคลื่อนไหว เราค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับฝ้ายแน่ๆ ท่าทางสีหน้าน้ำเสียงการสื่ออารมณ์ตั้งแต่ต้นจนจบส่วนตัวไม่มีอะไรต้องติ เหมือนได้ดูงานศิลปะชิ้นหนึ่ง ใครอยากเห็นสามารถเข้าไปดูได้ที่ Netflix หก กล้วยกับความสามารถที่ไม่กล้วย หากใครไม่รู้ฝ้ายมีอีกชื่อที่มักถูกเรียกคือกล้วยสาเหตุมาจากการที่ใส่หมวกรูปกล้วยตอนซ้อมเต้น เลยกลายเป็นอีกชื่อติดปากและกลายเป็นสัญลักษณ์ของเธอในที่สุด ตอนที่เราตัดสินใจเขียนเกี่ยวกับฝ้ายทางทีมก็ได้ทักหาฟอร์อายที่เป็นมัมหมีน้องกล้วย พร้อมกับส่องหลายๆแอคเพื่อหาข้อมูล ทำให้เราได้เห็นความสามารถที่ไม่กล้วยของเธอจนรู้สึกว่าเด็กคนนี้มีของซ่อนไว้เยอะมาก โดยเราจะขอหยิบมาบางส่วน เสียงมีเอกลักษณ์จนเราอยากฟังมากขึ้นอีก ใน part ของ สี่ อี วี อี เรามักจะได้ยินฝ้ายแรปเป็นส่วนใหญ่ หากพูดถึงการได้โชว์น้ำเสียง ล่าสุดก็คงเป็นผลงานอย่างหยดน้ำตาที่เรารู้สึกว่าเสียงฝ้ายมีเอกลักษณ์ชวนฟังมากๆ อย่างที่ฝ้ายได้ cover เพลงโค โคเดล เววูเอนับเป็นผลงานที่เราชอบกันมากๆ น้ำเสียงหวานโทนต่ำ ที่มีความใสแต่เท่แฝงอยู่มันทำให้รู้สึกอยากฟังซ้ำๆหรืออย่างที่ฝ้ายได้ cover ไว้ในช่องของตัวเองทำให้พวกเรารู้สึกอยากฟังอีก หวังว่าน้องจะได้โชว์หรือได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถตรงนี้ เต้นเก็บทุก beat ไม่สนลูกใคร เต้นแข็งแรงมาก หากต้องแข่งฝ้ายคงเป็นคนที่ไม่อยากแข่งด้วยที่สุด ความคิดเห็นจากคนเรียนเต้นคนหนึ่ง ก่อนอื่นบอกเลยว่าผู้เขียนไม่มีความรู้ด้านการเต้นเลยแม้แต่น้อย แต่โชคดีว่าคนรอบตัวเรียนด้านนี้กันพอสมควรเลยถามความเห็นเพื่อช่วยเปิดมุมมองของผู้เขียนเกี่ยวกับการโรเต้นของฝ้าย จากการที่ได้พูดคุยทุกคนให้ความเห็นตรงกัน ขอสรุปโดยร่วมว่าลายเต้นฝ้ายสวยทุกรอบ เป๊ะทุกรอบ แต่มีการใส่ดีไซน์เล็กๆ ออกมาระหว่างการโชว์เสมอทำให้โชว์ดูสดใหม่ไม่น่าเบื่อฝ้ายเป็นคนเต้นแข็งแรงมากๆ แถมยังสังเกตเห็นหลายครั้งฝ้ายเป็นคนดูจุด blocking ให้คนในวง อีกจุดที่น่าชื่นชมคือจริตเวลาเต้นสีหน้าท่าทางฝ้ายจัดเต็มทุกครั้ง ทักษะการแก้ปัญหาสมฉายาสติของวง หลังได้นั่งดูวิดีโอบันทึกการแสดงตามงานต่างๆ โดยเฉพาะที่ถูก recap มาเฉพาะช่วงที่เกิดปัญหาระหว่างแสดง ก่อนอื่นชื่นชมเลยว่าทุกคนใน สี่ อี วี อี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมาก สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้ผ่านการซ้อมที่หนัก ประสบการณ์ที่ถูกสะสมมาและความรู้กันในทีม พูดในส่วนของฝ้ายเวลาเกิดเหตุอะไรมักเป็นคนแรกที่เห็นและแก้ปัญหาให้กับวงเสมอ เรียกว่าหูตาไวเป็นพิเศษ แถมยังไม่ใช่แค่บนเวที ฟอร์ ไอ ได้ส่งคลิปตอนที่ไมค์จับพัดลมแล้วร่วงฝ้ายก็เป็นคนเข้าชาร์จและดึงตัวไมค์ออกมา ทั้งหมดเป็นบางส่วนความสามารถที่เราอยากให้คนที่มาอ่านได้เห็นมายิ่งขึ้น ก่อนจะไปบทต่อไปขอแวะพูดถึงแฟนคลับน้องฝ้ายสั้นสั้นตลกมากๆตอนแอบส่องเช่น เราย้อนไปหลังคอนเสิร์ตใหญ่เพื่อกะหาข้อมูลเกี่ยวกับน้องฝ้ายสิ่งที่เจอมีแต่คลิปปาดับปาดับปุงปุงปุง เจ็ด เรื่องของกล้วยที่ไม่กล้วยแบบที่เห็น บทเรียนหนึ่งที่ผู้เขียนได้รู้เมื่ออายุมากขึ้นคือ สังคมมักใจร้ายกับคนที่ใจดี ตลอดเวลาที่ได้เขียนเกี่ยวสมาชิก โฟร์อีฟ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแต่ละคนต้องเจอกับความใจร้ายที่ทำให้พวกเธอเป็นแผลในใจ ฝ้ายเองก็เป็นหนึ่งในนั้นในชีวิตของการก้าวเข้าสู่แสงไฟที่มีผู้คนจับจ้องมา ในท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นก็มีคนบางคนที่พ่น hate speech ออกมาจนเป็นแผลลึกในใจ ซึ่งเราจะไม่ขอพูดไม่ถามถึงที่มาของแผลเป็นนั้นได้แต่หวังว่าแผลเป็นนั้นจะจางเท่าที่มันเป็นไปได้และชื่นชมที่ฝ้ายสามารถผ่านมันมาได้ในฐานะสื่อเราขอยืนยันอีกเสียงว่าฝ้ายคือจิ๊กซอว์ที่ขาดไม่ได้ไม่งั้นภาพ สี่ อี วี อี มันคงไม่สมบูรณ์มันต้องเป็นภาพของทั้งเจ็ดคนนี้ต่อกันถึงจะเป็น สี่ อี วี อี จริงๆเขาเคยร้องไห้กับสิ่งนั้นหนูรู้สึกตอนนี้ว่าแบบคิดคำพูดพวกนั้นและโยนใส่เขามันไม่ได้แล้วอ่ะมันไปไกลกว่านั้นแล้วเขาเก่งมากๆที่ก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นมาได้ แปด สิ่งที่เราอยากให้ทุกคนเห็นฝ้ายในบทนี้ผู้เขียนอยากเล่าถึงมุมที่เราอยากให้คนที่เข้ามาอ่านเห็นมากขึ้นจากผู้หญิงคนนี้บนเวทีเราได้เห็นเด็กผู้หญิงที่สนุกไปกับการแสดงเธอจริงจังใส่เต็มทุกรอบแต่ก็มีเผยมุมน่ารักให้เราเห็นบ่อยๆทุกคนควรไปดูด้วยตาของตัวเองสักครั้งหากคุณดูแล้วชื่นชอบเด็กผู้หญิงคนนี้เราแนะนำอย่างยิ่งว่าให้คุณดูเธอเวลาไลฟ์ เวลาได้อยู่กับเพื่อนๆคุณจะพบเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆตัวปุ๊กปิ๊กแต่ใจกว้างและแสนดีกว่าใคร หากความฝันในวัยเด็กของเธอคือการเป็นจิตแพทย์ที่ได้รักษาผู้คนให้มีรอยยิ้ม เราคิดว่าเธอทำสำเร็จแล้วแม้จะไม่ได้เป็นจิตแพทย์แต่เธอเป็นศิลปินที่มีความเป็นมนุษย์ได้รักษารอยยิ้มให้กับผู้คนมากมายได้มอบความสุขที่ประเมินค่าไม่ได้ให้กับใครหลายคน หากไม่เชื่อเรามีข้อความจากแฟนคลับของเธอมาให้ทุกคนได้อ่านกันฝ้ายก็คือฝ้ายไม่ว่าฝ้ายจะเป็นแบบไหนไม่ว่าใครจะมาว่าอะไรฝ้ายก็ยังคงเป็นฝ้ายเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่มีความสดใสเป็นรอยยิ้มและเป็นความสุขให้คนรอบข้างและฟออายจงภูมิใจในตัวเองให้มากๆนะคนเก่งฝ้ายน่าเก่งที่สุดแล้วเราเดินทางและเติบโตมาด้วยกันวันไหนที่รู้สึกแย่หรือเหนื่อยฝ้ายยังมีพวกเราทุกคนตรงนี้อีกอย่างยังมีคนอีกมากมายที่มีฝ้ายไว้ฮีนใจเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝ้ายรู้สึกแย่ก็แวะมาฮีนใจกับพวกเราได้เสมอเลยนะพักบ้างเหนื่อยบ้างท้อบ้างก็ไม่เป็นไรเลยเราก็คนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ต้อง perfect ตลอดเวลาเราทุกคนเห็นความตั้งใจของฝ้ายเสมอนะเก่งมากๆแล้วมากกว่าน้อยกว่าขอบคุณความบังเอิญที่ทำให้เราได้มาพบกันเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวกพวกเรารักและชื่นชมในตัวน้องฝ้ายมาตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้จักจนถึงวันนี้น้องฝ้ายยังเป็นน้องฝ้ายคนเดิมที่เก่งขึ้นทุกวันน้องฝ้ายเป็นเหมือนความสายลมที่อบอุ่นเป็นความเงียบสงบที่อยู่ใกล้ๆแล้วอุ่นใจเสมอ สิ่งที่ดีใจที่สุดคือการที่น้องฝ้ายได้เป็นตัวเองและได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ จะคอยสนับสนุนหนูอยู่ตรงนี้เสมออยากให้รู้ว่าพวกเรายังอยู่ตรงนี้เพื่อน้องฝ้ายตลอดนะคะ นอกเหนือจากแฟนคลับแล้วอย่างที่ได้พูดไปในบทที่ หก คนรอบตัวที่เรียนเต้นหลายคน บางครั้งก็เจอฝ้ายตามสถาบันสอนการเต้น ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ ยิ้มให้ทุกคนตลอดแม้จะไม่ได้รู้จักหรือพูดคุยกันเลยก็ตาม ส่วนเราในฐานะสื่อ เวลามีโอกาสเจอน้องฝ้ายตามงานเราจะเห็นเด็กที่แสนสดใส ยิ้มให้กับแฟนคลับเสมอในขณะเดียวกันก็คอยเลี้ยงน้องอาอายไปด้วย เก้า บทส่งท้าย นี่เป็นเพียงส่วนเดียวของเรื่องราวเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าณัฐยาบุตรธุระ ความสามารถและความแสนดีของเธอมากกว่าที่เราจะเขียนลงในนี้ เราทำได้เพียงหยิบบางส่วนมา เราต้องขอขอบคุณที่เธอไม่ยอมแพ้ต่อความฝันจนทำให้วงการดนตรีของไทย มีศิลปินคุณภาพเพิ่มอีกหนึ่งคน เราอยากเห็นบทบาทอื่นๆของเธอเพิ่มมากขึ้นแอบอยากเห็นฝ้ายทำช่องเกี่ยวกับรีวิวของเล่น ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เด็กผู้หญิงที่สู้เพื่อความฝันเติบโตอย่างมีคุณภาพ จนก้าวมาสู่แถวหน้าของวงการแถม support คนอื่นเสมอ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่รักและสนับสนุนเด็กคนนี้ สามารถติดตามฝ้ายได้ที่